ไทยตูนอยากเล่า เรื่องจงอางพยาบาท โดยเฉลิมก้อนแก้ว สัตว์ที่ถูกยิงบาดเจ็บและก็กลับหลังหันมาตะลุมบอนกับพรานอย่างชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันนั้น มักจะไม่ใช่สัตว์ที่มีบาดแผลในขณะที่สิ้นเสียงปืน หรือเลือดสาด ยกเว้นเสือกับหมูป่า แทบไม่น่าเชื่อว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่บาดเจ็บและอาฆาตชนิดที่เรียกกันว่า พยาบาทเอาเลยทีเดียว สัตว์ที่พูดถึงก็คือ งู ท่านเชื่อหรือไม่ งูจงอางมีความแค้นอาฆาต เฉพาะคนที่ทำให้มันบาดเจ็บเท่านั้น กล่าวคือ พรานคนไหนที่สร้างบาดแผลและความเจ็บช้ำให้กับมัน มันจะตามล่าเอาเฉพาะคนนั้น ไม่ว่าเวลาแห่งการตามล่าจะใช้เวลานานเท่าใด งูจงอางไม่มีวันลดละ และไม่ลืมคนนั้น ต่างกับสัตว์ชนิดอื่น เมื่อมันได้รับบาดเจ็บเตลิดเข้าป่า สัตว์ที่พูดถึงก็คือ หมูป่า เสือ หมี กระทิง สัตว์จำพวกนี้ ครั้งต่อไปถ้ามันเจอ ไม่ว่าจะเป็นพรานเก่าหรือพรานใหม่ ลูกเล็กเด็กแดง หรือแม้แต่ผู้หญิง ถ้ามันเจอ มันจะเข้าทำร้ายในทันที พรานแทบทุกคนกลัวมากกว่าเสือ เพราะสัตว์ใหญ่ๆประเภทเสือ หมูป่า หมี สัตว์ที่กล่าวมานี้ ถ้าหากว่าพรานควบคุมสติให้ดี สามารถคว้าได้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว แต่งูนั้นต่อให้ใจกล้าขนาดไหนก็อดใจฝ่อไม่ได้ ยิ่งงูจงอางด้วยแล้วยิ่งน่ากลัวนัก นักต่อนักที่การเผชิญหน้ากับงูมักจะห่างกันแค่เพียงวากว่าๆ เพราะงูเป็นสัตว์เลื้อยคลานไปกับพื้น แน่นอนต้นหญ้าที่สูงเพียงแค่10 นิ้วกว่าๆ ก็สามารถบดบังร่างของมันเอาไว้อย่างมิดชิด ดังนั้นการเผชิญหน้ากับงูมักอยู่ในระยะใกล้ ระยำแล้ว มันฉกมาเราเสร็จแน่เลย ครั้งหนึ่ง พรานขินชาวเขาเผ่าแมว ก็ต้องสังเวยชีวิตครอบครัวให้กับจงอางพยาบาทมาแล้ว รวมทั้งชีวิตของเขาด้วย เรื่องมีอยู่ว่า ลึกเข้าไปในห้วยแห้ง พรานขินพร้อมหมาล่าเนื้อ ก็เข้าไปในลำห้วยแห่งนั้น ขณะที่เดินอยู่นั้น พลันหูก็แว่วได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงคน เดินย่ำอยู่บนใบไม้แห้ง บางครั้งเสียงก็เหมือนคนกวาดใบไม้แห้งด้วยซ้ำ พรานขินปลดปืนแก๊ปลงจากบ่า แล้วค่อยๆคลืบคลานเลาะริมฝั่งห้วยขึ้นไป เพื่อจะหาสาเหตุที่มาของเสียงนั้นว่ามันคืออะไรกันแน่ มันตัวอะไรกันแน่ ทันทีที่แลเห็นที่มาของเสียง หัวใจของพรานขินแทบจะหยุดเต้น จงอางสองตัวกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ เมื่อรู้แจ้งแล้ว ก็ควรจะรีบถอยออกห่างจากสัตว์อันตรายชนิดนี้เสีย แต่ช้าไปซะแล้ว เมื่อหมาล่าเนื้อมันได้กลิ่นงูเข้ามันวิ่งเข้าหางูจงอางพร้อมกับเห่าเสียงดังก้องไปทั่วบริเวณนั้น พรานขินเห็นเช่นนั้น ก็จำเป็นซะแล้วที่จะต้องเข้าไปช่วยหมาล่าเนื้อเพราะเสียดายหมาที่มีค่าต่อการยังชีพหาสัตว์ป่ามีมากปืนแก๊ปประทับติดบ่าแล้วก็เหนี่ยวไกสนั่นหวั่นไหว บ้าเอ้ย ลูกปืนตีดินกระจุยฟุ้งพอควันปืนจางภาพที่แลเห็นก็คือจงอางตัวหนึ่งนอนยาวเหยียดเลือดสาดกระจาย แต่อีกตัวก็คงจะถูกบ้างแต่ไม่เจ็บมากนัก มันจึงเลื้อยหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนสัญชาตญาณมาบอกว่าเขากำลังจะเผชิญกับความอาฆาตนับตั้งแต่วาระนั้น พรานขินเริ่มระวังตัวมากขึ้น 4-5 วันให้หลัง หมูในเล้าใต้ถุนของเขา ก็สังเวยชีวิตให้กับความแค้นของจงอาง อะไรนะหมูมันเป็นอะไร มันเริ่มงานแล้วเหรอเนี่ย ไม่นานต่อมา เมียของพรานขิน ก็ถูกจงอางกัดตายในป่า ขณะไปหาบอนริมลำห้วย เมียถูกงูกัดตายจะเป็นอื่นไปไม่ได้ มันต้องเป็นจงอางคู่ของมันที่บาดเจ็บตัวนั้นอย่างแน่แท้ เพลิงอาฆาตโหมกระพือทั้งงูและคน พรานขินไม่เป็นอันทำมาหากิน ออกล่างูจงอางไปทั่วหุบห้วยและขุนดอย เอ็งไปมุดหัวอยู่ไหนวะไอ้งูระยำ แต่ก็หาเจองูนั้นไม่ ทุกย่างก้าวที่พรานขินตามล่างูนั้น เขากลับตกอยู่ในสายตาของมันตลอดเวลา แต่มันยังไม่คิดบัญชีเสียทีเดียว เพราะพรานขิน ยังมีเครื่องทุ่นแรงอยู่ในมือตลอด นั่นก็คือปืน ไหนจะหมาล่าเนื้อตัวนั้นอีก จงอางตัวนั้นมันเหมือนมีวิญญาณของจงอางอีกตัวที่ตายเข้าสิงสู่ มันติดตามพรานขึ้นไปทุกย่างก้าวเหมือนกันเพื่อหาโอกาส บ่ายวันหนึ่งขณะที่เข้าป่าล่าสัตว์ ลืมเรื่องล่าจงอางไปพักหนึ่งเพราะเวลาผ่านมาเกือบ3 เดือนเห็นจะได้ ความร้อนระอุของแสงแดดยามบ่ายทำให้พรานขินต้องลงไปแช่น้ำในลำห้วย แม้แต่หมาล่าเนื้อก็ร้อนจนสุดทนลงไปแช่น้ำอยู่ก่อนแล้ว นาทีทองมาถึงแล้ว จงอางพยายามปรากฏตัวขึ้น หมาแช่อยู่ในน้ำปืนอยู่บนบกห่างมือพรานขิน มันพุ่งออกจากที่ซ่อนตัวอย่างรวดเร็ว เสียงใบไม้แห้งดังซ่า เตือนให้พรานขินรู้ในทันทีว่ามันคืออะไร ฮะจงอาง เร็วเท่าความคิด พรานขินกระโดดขึ้นจากลำห้วยพุ่งเข้าหาปืนอย่างรวดเร็ว ปืน พรานขินก็ไวทายาทเช่นกัน เขายกปืนขึ้นประทับพร้อมเหนี่ยวไก เสียงปืนแผดสนั่นป่า กระสุนโดนเหมือนกัน แต่จงอางพกความแค้นแทบปะทุ มันพุ่งมาอย่างไม่ลดละ ลืมแม้แต่ความเจ็บปวด และเลือดที่สาดกระจายเปื้อนใบไม้ นั่นแหละ วาระสุดท้ายของพรานขินก็มาถึง เฮ้อเขี้ยวงูจงอางฝังเข้าที่ลำคอไม่ยอมปล่อย แล้วมันก็ตายอยู่ตรงนั้นเช่นกัน ทั้งคนและงู เรื่องตายอย่างเต่า โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา กรรมคือการกระทำ ถ้าทำดีก็เรียกว่ากรรมดี ทำชั่วก็เรียกว่ากรรมชั่วเช่นเดียวกัน เรื่องกฎแห่งกรรม บางคนอาจจะไม่เชื่อ เพราะไม่เคยได้ยินได้เห็นกับตา แต่กับลุงเอิบแล้ว แกเชื่อและยืนยันได้เต็มปาก นึกยังไงถึงได้อยากรู้เรื่องทำนองนี้ไอ้ซัก ก็คือผมอยากรู้เรื่องราวพอเป็นเครื่องเตือนใจไว้เท่านั้นแหละครับ <laughs> นี่เอ็งคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเดี๋ยวนี้เอ็งไปเป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่กรุงเทพโน่น แหม นึกว่าลุงไม่รู้ซะอีก แล้วลุงจะว่ายังไงล่ะ ก็ดี อยากจะให้เรื่องนี้ได้รู้กันมากๆอยู่แล้ว ทุกวันนี้คนเราจิตใจมีแต่บาปหนาขึ้นไปทุกที จะทำอะไรก็ไม่เคยกลัวบาปกลัวกรรมเอาซะเลย ก็สมัยเนี้ยคนมาทำชั่วกันจนเป็นแฟชั่นกันไปแล้ว และเรื่องบาปกรรม ดูมันจะส่งผลช้าไม่ทันใจเอาซะเลยอ่ะ ถ้าหมายถึงทางรูปธรรมที่จะสามารถมองเห็นได้ มันอาจจะถูก แต่ในทางนามธรรมด้านจิตใจแล้ว เรื่องเวรกรรมมันมีให้เห็นแน่นอน เพราะใครทำชั่วไว้ จิตใจย่อมชั่วตาม มีแต่ความเดือดร้อนไม่สบายใจ แม้คนอื่นจะไม่รู้ไม่เห็นก็ตาม แต่ตัวเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ นั่นแหละครับ มันคือบาป ผลแห่งกรรมชั่ว ที่ไม่ต้องรอชาติหน้าชาติไหนโดยแท้จริง จริงสินะ ผมก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำดีใจก็ดี ทำชั่วใจก็ชั่วนั่นเอง ใช่ บางครั้งมันก็เกิดผลเป็นรูปธรรมให้คนได้รู้เห็นกับตาเช่นกัน นั่นสิลุง แต่ผมว่าเราน่าจะเข้าเรื่องกันได้แล้ว เพราะฝอยมาหลายหน้าแล้วนะลุง น้อย พอจะพูดเรื่องบาปกรรมซะหน่อย เอ็งก็คิดว่าพระมาเทศนาให้ฟังหรือไง โธ่ไม่ใช่อะไรหรอก เป็นนักเขียนเราก็ต้องเขียนเรื่องสนุกสนานเข้าไว้ ไม่งั้นก็ไม่มีคนอ่านนะสิลุง ข้าเข้าใจ งั้นข้าขอกินน้ำให้มันคล่องคอก่อนสิวะ ได้เลย ครั้งนั้นตอนที่ลุงยังเป็นหนุ่มในหมู่บ้านเรา เรื่องการกินเหล้าเมายาคงไม่มีใครเกินไอ้ชิด นอกจากมันกินเหล้าเก่งแล้ว กับแกล้มที่มันชอบมากที่สุดก็คือ เต่า ไอ้ชิดมีเพื่อนร่วมแก๊งอยู่2 คน เฮ้ยพวกวันนี้เจอกันที่หลังสวนบ้านข้านะเว้ย เห็นไหมนี่อะไร เต่า แกไม่ได้มาจากไหนอีกวันเนี่ย ข้าก็เอาปลาช่อนไปแลกกับไอ้เด่นมานะสิ เอาปลาช่อนมาแลกเชอะ เอ็งนี่มันเหลือเกินจริงๆ เฮ้ย พวกเอ็งก็ชอบผัดเผ็ดเต่าไม่ใช่เหรอ หรือไม่อยากกินก็ไม่ต้องไปให้ข้าเห็นหน้า เอ้ย อย่าใจน้อยสิวะ ของแบบเนี้ยไม่กินได้ยังไง พอดีข้ามีเหล้าเหลืออยู่ขวดนึง เย็นนี้ข้าจะเอามาด้วยละกัน ต้องอย่างนี้สิ ถึงจะรักกันจริง งั้นข้ากลับก่อนนะ เย็นเนี้ยค่อยมาร่วมวงกัน <laughs> แล้วเย็นวันนั้น กองไฟก็ถูกก่อขึ้น ในขณะที่สามสิงห์ขี้เหล้ามาอยู่กันพร้อมหน้า เฮ้ย ผัดเผ็ดเต่าของเองเริ่มได้หรือยังวะข้าอยากชิมเต็มที่แล้วนะเว้ย เดี๋ยวสิวะ อยากกินของอร่อยมันก็ต้องใจเย็นๆ ข้าให้นางผันมันเอาเครื่องปรุงมาให้ก่อน นางผัน นางผันเว้ย เอาถ้วยเครื่องปรุงที่ข้าทำไว้มาให้ข้าหน่อยสิ เออได้ยินแล้ว มาแล้ว รับไปสิ ฉันไม่อยากเห็นภาพนั้นอีก ขยะแขยง นี่เอ็งพูดให้ดีๆนะนางผัน เอ็งไม่อยากดูก็ไม่ต้องมายุ่ง เฮ้ย คนอะไรก็ไม่รู้ ใจยักษ์ใจมาร เฮ้ย ไอชิด ถ้าทางเมียเอ็งจะไม่พอใจแล้วนะเว้ย ช่างมันไปไร ข้าจะทำสักอย่าง พูดจบ ไอชิดก็เอาถุงใส่เต่าออกมา แล้วก็เทเต่าเป็นๆลงบนกองไฟ เต่าถูกไฟคลอกก็กระเสือกกระสนคลานออกมา เฮ้ย ออกมาทำไมเล่า ไป เข้าไป แต่มันก็คลานออกมาอีก เฮ้ย มันอึดดีว่ะ แบบนี้สิถึงจะกินอร่อย ดูซิว่าแกจะทนไฟไปได้นานขนาดไหน <laughs> แน่นอน ชีวิตใครใครก็ย่อมรัก เต่าก็เช่นเดียวกัน ฮะ ออกมาอีกแล้วเว้ย ไอ้เต่าตัวนี้ทนทายากจริงๆ แต่แกจะเก่งกว่าไฟก็ให้มันรู้ไป ไอ้ชิดเขี่ยเต่าเข้ากองไฟ 4-5 หน จนเต่าหมดแรง นึกว่าจะแน่ ดูสิวะ มันถูกเผาจนขาชี้ฟ้าแล้ว <laughs> เออเก่ง แต่ถ้าลองเป็นเองบ้างอ่ะ เองคิดว่าจะทนได้สักกี่น้ำล่ะ <laughs> เอาไอ้บ้า ต่อมาก็เอาเต่าออกมาจากกองไฟ เอามีดแซะกระดองออก แล้วก็เอาเนื้อมาทำผัดเผ็ดกินกัน นี่ไม่ใช่ครั้งเดียวแต่ทำอย่างนี้แทบทุกวันที่มาร่วมวงกินเหล้า ไม่ว่าเมียจะห้ามปรามยังไง ไอ้ชิดก็หาได้สนใจเชื่อฟังไม่ จนวันหนึ่ง ก็เจ็บป่วยอย่างไม่รู้สาเหตุ ตัวร้อนเป็นไฟจนเพ้อ เฮ้ยไฟอย่าเอาไฟมาเผาข้าอย่า มันกลัวแม้กระทั่งไฟตะเกียงไฟหุงข้าว จนเมียไม่รู้จะทำยังไง โธ่พี่ชิด แต่ต่อมาก็หายป่วยเป็นปกติ แล้วมันก็ไปหาฟืนมากองไว้หน้าบ้านกองเบอเริ่ม พี่จะทำอะไรอ่ะเอาฟืนมากองไว้ทำไมเยอะแยะ เอามาก่อไฟเผาเต่านะสิเต่ายักษ์ซะด้วย จะบ้าเหรอเต่าที่ไหนกันน่ะ เฉยเถอะนะไปเอาไฟมาจุดเร็วๆ และขณะที่ไฟกองใหญ่กำลังลุกโชติช่วงอยู่นั่นเอง เพื่อนไอ้ชิดก็มาหา เฮ้ยไอ้ชิดก่อไฟไว้พอดีเลยนี่ไงข้าเอาเต่ามาให้แล้ว พอเห็นเต่าในมือเพื่อน ไอ้ชิดก็ผวากลัวสุดขีด เฮ้ยเต่า เต่ายักษ์เฮ้ยอย่าเข้ามา เฮ้ยอย่าล้อเล่นนะของโปรดเองไม่ใช่เหรอเอานี่ หมอนั่นโยนถุงเต่ามาให้ไอ้ชิด ไม่ไม่อย่า ทันใดนั้น โดยที่ทุกคนไม่คาดฝัน มันก็วิ่งเข้าไปในกองไฟ เฮ้ย มันร้องโหยหวนพร้อมกับคลานออกมาจากกองไฟ โอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ร้อนจังเลย แต่พอเห็นเต่าที่หลุดออกมาจากถุง มันก็ตกใจ แล้วก็คลานเข้าไปในกองไฟอีก คลานออกคลานเข้าสี่ห้าหน ทุรนทุรายเหมือนเต่าไม่มีพิษ จนร่างถูกไฟเผาดำไหม้กลางกองไฟนั่นเอง โดยที่ทุกคนได้แต่ดูอย่างตกตะลึง กว่าจะได้สติช่วยกันดับไฟ แต่ก็สายไป ต่อมาไม่นาน บ้านเพื่อนๆไอชิด ก็ถูกไฟไหม้พร้อมๆกัน ทั้งสองถูกไฟคลอกเกือบตาย นี่แหละเรื่องที่ลุงรู้เห็นและประสบมากับตัวเอง จะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ตอนนั้นไม่เห็นลุงพูดถึงตัวลุงเลยนี่นา ลุงเอิบถอดเสื้อผ้าให้ดู งั้นก็ดูนี่สิ ผมตกใจไม่เห็นร่างของแก มีแต่รอยไฟไหม้เกือบทั้งตัว อะ งั้นก็หมายความว่า ใช่ ลุงคือเพื่อนคนหนึ่งของไอ้ชิดน่ะสิ เรื่องปลาไหลทะลวงแค้นโดยแดนสุดสาคร ความรักความใคร่ทำลายชีวิตและอนาคตของผู้ที่ลุ่มหลงมานักต่อนักแล้ว เช่นเดียวกับเรื่องนี้ ลองติดตามดู พี่แน่ใจนะว่าไอเดชมันจะกลับมาวันนี้ ก็นางส้มเมียมันบอกข้าเองนะเว้ย เมียมันหรือเมียพี่กันแน่ เออใช่ต้องเป็นเมียกูสิวะ คำพูดของไอ้กำทำให้ไอ้แสงยิ้มและหัวเราะอย่างพอใจ เพราะหลังจากเดชไปทำงานต่างประเทศไม่นาน มันก็เป็นชู้กับส้มเมียของเดชเรื่อยมา พี่แสงมีคนกำลังเดินมาทางนี้แล้วสงสัยจะเป็นไอเดชแน่ๆ ดูให้แน่นะเว้ย อย่าให้ผิดตัว ชายคนนั้นเดินสะพายเป้ฝ่าความมืดมาอย่างคนรู้เส้นทางเป็นอย่างดี เป็นมันจริงๆไอเดชแน่ๆจัดการเลยไอ้กำ ไอ้แสงกับไอ้กำพุ่งออกจากที่ซ่อน ตรงเข้าหาชายผู้นั้นอย่างรวดเร็ว เฮ้ย ใครวะ แทนคำตอบดาบในมือของมันทั้งสอง ก็ฟันลงบนร่างของผู้ถามอย่างไม่ยั้ง โอ้ย และสุดที่ชายหนุ่มจะป้องกันตัวได้ ร่างจึงตกเป็นที่รองรับคมดาบอย่างไม่อาจหลีกพ้น โอ้ย ร่างนั้นเซถลาตกลงไปในคูน้ำข้างทาง อย่างกับนกปีกหัก เรียบร้อย ค้นของมีค่าในกระเป๋าของมันแล้วรีบเผ่นกันเถอะ แต่มันหารู้ไม่ว่า ขณะที่ร่างนั้นจมลงสู่พื้นก้นคูน้ำได้เกิดอะไรขึ้น ที่บ้านของนางส้ม เป็นไงพี่แสงจัดการกับพี่เดชหรือยังอ่ะ มือฉันหนีแล้วมีหรือจะพลาด แล้วมีใครเห็นหรือเปล่าพี่ ดึกขนาดนี้ใครจะมารู้มาเห็นวะ เมื่อไม่มีไอเดชต่อไปนี้พี่ก็เลยอยู่กับส้มอย่างเปิดเผยสักทีใช่ไหม รอให้เรื่องมันเงียบก่อนเถอะพี่แสง คงอีกไม่นานหรอกจ้า แต่คืนนี้เราฉลองกันให้สุขขีสุขใจก่อนนะที่รัก3 วันต่อมา ศพของไอเดชก็ขึ้นอืดลอยขึ้นมาให้ชาวบ้านพบเห็น ไอเดชผัวนางส้มที่ไปทำงานซาอุนี่วา สงสัยจะถูกโจรปล้นและฆ่าทิ้งแน่เลย ใครก็ได้ไปบอกนางส้มมาหน่อยสิ พอส้มรู้ข่าวก็แสดงบทโศกเศร้าเสียใจ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าผัวตายเพราะอะไร พี่ไม่น่าอายุสั้นทิ้งฉันไปแบบนี้เลย ให้เดชมันไปดีแล้วอย่าเสียใจไปเลยส้ม หักอกหักใจซะเถอะ ตาดมผู้เป็นลุงและเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้านจึงช่วยจัดพิธีศพแล้วนำไปฝังไว้ในป่าช้า หลังจากทุกคนกลับไปหมดแล้ว ข้าเป็นสัปเหร่อข้ารู้ว่าเอ็งตายตาไม่หลับเพราะความแค้น แต่เอ็งจะแค้นใครข้าไม่รู้ รู้แต่ว่าข้าช่วยให้เอ็งสมหวังได้นะไอ้หลานรัก7 วันต่อมา ไอ้แสงก็เข้ามาอยู่กินกับนางส้มอย่างเปิดเผย โดยไม่แคร์คำนินทาของชาวบ้านแม้แต่น้อย ไม่มีใครสงสัยเราเลยเห็นไหมส้มอย่าไปกังวลเลย แต่พี่มาอยู่กับฉันเร็วเกินไป ชาวบ้านเขานินทาฉันน่ะสิ ว่าผัวตายยังไม่ทันเผาก็เอาผัวใหม่แล้ว จะไปสนใจอะไรกับป่าชาวบ้านวะ เรามาหาความสุขกันดีกว่าจ้ะที่รัก พี่แสงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ไม่เบื่อบ้างหรือไง ส้มของพี่ทั้งสวยทั้งอวบขนาดนี้ จะให้ไอ้แสงเบื่อได้ยังไงล่ะจ๊ะ ปากหวาน เอ๊ะกลิ่นอะไร เหม็นยังกับหนูเน่าโชยขึ้นมาจากใต้ถุนบ้านแน่ๆนั่นสิ เดี๋ยวพี่ลงไปดูจัดการฝังให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าจะได้ไม่เสียอารมณ์ ไอ้แสงรีบคว้าตะเกียงลงเรือนไปดูทันทีเฮ้ยอยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย นั่น ปลาไหลเหรอเหมาะจริงๆจะไปต้มเปรตแกล้มเหล้ากับไอ้กล่ำซะเลยชักเปรี้ยวปากแล้ว ไอ้แสงจึงเกิดอาการอยากเหล้าขึ้นมาทันที จึงให้ส้มไปตามไอ้กล่ำมาเอ็งมีฝีมือในการต้มเปรตปลาไหลจัดการเลยเดี๋ยวนางส้มซื้อเหล้ามาจะได้ฉลองกันได้เลยพี่แสง ไอ้กล่ำตรงไปหยิบไหที่ขังปลาไหล แล้วล้วงลงไปจับขึ้นมาอย่างคล่องแคล่ว โอ้ตัวอ้วนใหญ่ดีจริงๆโอ้โอ้ลื่นลื่น ปลาไหลตัวนั้นลื่นไหลพุ่งเข้าปากของไอ้กล่ำอย่างคาดไม่ถึง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะนั่น มึงแดกปลาไหลเป็นๆทั้งตัวเข้าไปได้ยังไงวะไอ้กล่ำ ฉันไม่ได้ตั้งใจกินแต่มันลื่นเข้าปากฉันเองนะพี่แสง พูดจบไอ้กล่ำก็แสดงอาการเจ็บปวดอย่างสุดแสนจะทรมาน โอ้ยโอ้ยไม่นาน ปลาไหลก็พุ่งออกมาจากท้องของไอ้กล่ำจนเลือดพุ่งแดงฉานสุดสยอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้อ แล้วมันก็พุ่งเข้าหาไอ้แสงอย่างรวดเร็วแต่ไอ้แสงก็คว้ามันไว้ได้เฮ้ย ไอ้ปลาไหลผีเสร็จข้าละ แต่ความลื่นไม่อาจหยุดมันได้ เฮ้ย ทำไมมันลื่นแบบนี้วะเนี่ย มันจึงพุ่งเข้าปากของไอ้แสงอย่างไม่ยากเย็นโอ้โห และเกิดอาการเดียวกับไอ้กรำที่ทรมานจนขาดใจตายไปก่อนหน้าแล้ว ไอ้แสงดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดจนขาดใจตายในเวลาต่อมา นางส้มกลับมาจากซื้อเหล้าให้กับสองชายโฉด ได้เห็นไอ้แสงล้มลงพอดี พี่แสงไอ้กรำเกิดอะไรขึ้นน่ะ ขณะที่เธออ้าปากตกใจปลาไหลผีก็จู่โจมเข้าปากเธอทันที แน่นอน เธอต้องได้รับความเจ็บปวดทรมานไม่แพ้ไอ้กรำกับไอ้แสงเป็นแน่ ในที่สุดสิ่งที่ข้าคิดไว้ก็ไม่ผิด สมแค้นแล้วก็หลับให้สบายเถอะไอ้เดชหลานรัก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ